ขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือด้วยครับ ให้กับนางนพมาศของเราที่สวยงามมากเลย
All right, and คุณ Urassaya Sperbund คุณ Yaya will lead the procession of presenting the กระทง to the chairperson of the opening ceremony, which he would then place his กระทง on the illuminated platform.
ทุกท่านครับ
เอาละค่ะประจำที่ตำแหน่งเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะนับถอยหลัง ครับ เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังอย่างพร้อมเพรียงกันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อให้สัญญาณให้ท่านประธานวางกระทงที่แท่นนั่นเอง คุณลิซ่าพร้อมไหมครับ
สื่อมวลชนเก็บภาพสักเล็กน้อยนะคะ เอาละค่ะ ทุกท่านในที่นี้ we will count down together from five when we're ready. เอาละค่ะ พร้อมแล้วนะคะท่านประธานคะ เรามานับกันเลยค่ะ five
Five,
four
four,
three
three,
two
two, one.
one. มหกรรมลอยกระทงประจำปี 2567 ค่ะ
And this marks the official opening of the event and the celebration of the Loy Krathong tradition at the Colors of the River, the 2024 Loy Krathong Festival.
สวยงามและยิ่งใหญ่มาก ๆ เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ นี่คือสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงประจำปี 2567 ขอเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะ Let's have a few photo sessions to mark this auspicious occasion of Loy Krathong Festival 2024.
เออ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 
ชดาดีๆนะระวังหล่นนะ
เออ
ไม่หล่น
ยาดาไม่หล่นแบบว่ากลางวันนะ
ซับเหงื่อ
ซับเหงื่อนิดนึงอ่ะ
แม่มาซับ
แม่มาซับเองเลย
อ่ะอ่ะ
ต้องสไลด์ มันยาวนานอะเนาะจะเดินมาถึงนี่
เอาพี่เบิร์ด
พร้อมค่ะ
เอายาค่ะเอาไปเลย
2567
อ่า
จริงๆ เป็นคนที่ชอบตอนที่คนแต่งชุดไทยมากๆค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่สวยมากๆ แล้วก็มีแต่คนอยากแต่ง
เอา
แต่นะคะ
ท่านรัฐมนตรีเข้าด้วยหรือเปล่าครับ
Sorry
ถ้าท่านรัฐมนตรีเข้าด้วยก็เชิญค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ได้ฮะได้ฮะ
เชิญค่ะ
คุยเรื่องงานกันก่อน
อ่ะงั้นคุยเรื่องงานท่านรัฐมนตรีก่อนค่ะ
ได้ครับได้ครับ
อ่ะท่านสรวงศ์คะลอยกระทงสายแห่งสายน้ำปีนี้เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับ คนไทยทุกคนแล้วก็น้องญาญ่าน้องกัฟด้วยนะครับที่มีส่วนร่วมในการที่จะสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของคนไทยนะครับ
ฮะ
ผมเองในนามของรัฐบาลไทยแล้วก็ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยก็ยินดีที่ได้มีส่วนร่วม
ครับ
ในการสืบสานประเพณีอันดีงามแบบนี้ครับ
ปีนี้จัดหลายภาคหลายภาคส่วนเลยที่ร่วมกันจัดงานลอยกระทงปีนี้เป็นไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วมี มีประเพณีอันดีงามแบบนี้ในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ ในหลาย ๆ จังหวัดที่เป็นการสืบสานประเพณี
ครับ
อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ ต้องกระจายกันไปครับ
อ่า
ในพื้นที่สำคัญสำคัญครับ
วันนี้มีคณะทูตานุทูตมาหลายประเทศเลยที่มาดูว่า
ครับบางท่านก็เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสได้ลอยกระทง บางท่านก็ครั้งที่ 6 ครั้งที่ 7 แล้ว แต่ว่าบางท่านก็เป็นครั้งแรกที่คลองผดุงกรุงเกษมแห่งนี้ครับ
ครับผมอ่ะทางทททหน่อยครับเป็นไงฮะสำหรับภาพลักษณ์ภาพของการ
ท่านปลัด อ๋อตอนนี้ก็จริงๆแล้วตามนโยบาย
พี่กลางมาพี่กลางเชิญมา
ก็ตามนโยบายของรัฐบาลนะคะท่านรัฐมนตรีแล้วก็ท่านปลัดนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้เมืองไทยน่าเที่ยว โดยเฉพาะยิ่ง 2 เดือนสุดท้ายเราก็ปั๊มเต็มที่แล้วตอนนี้
อ่าฮะ
forward booking ก็คือมีการ booking มาจากต่างประเทศทั้งระยะสั้นและระยะไกลเนี่ยเยอะมาก หลังจากวันที่ 15 คือวันนี้นะคะพรุ่งนี้จะเห็นตัวเลขนักท่องเที่ยวดีดขึ้นอย่างเยอะมากเลยค่ะ
คาดหวังยังไงบ้างฮะแบบว่า 1 วัน
ค่ะ
2 วัน ที่จะจัด
ค่ะก็ในส่วนของลอยกระทงเนี่ยนะคะก็เราก็คิดว่าถ้าในประเทศเองเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 2 ล้านคนครั้งสำหรับลอยกระทง 2-3 วันเนี่ยนะคะแล้วรายได้ทั้งประเทศเนี่ยก็น่าจะประมาณ 7,000 ล้าน อย่างที่รัฐมนตรีบอกก็ในช่วงลอยกระทงเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เป้าอย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกนะคะก็ปลายปี
จะทำให้ได้ครับ
35-36 ล้านค่ะทำได้ค่ะ
พยายามครับ
ค่ะ
ขอถามญาญ่าค่ะลูกในฐานะที่ปีนี้ได้ถูกแต่งตั้งจากทททเนาะให้เป็นนางนพมาศรู้สึกยังไงบ้างภูมิใจไหม
ดีใจมากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้นั่งเรือในฐานะนางนพมาศค่ะ
ตรงกลางเลยลูกมา เธอไปตรงกลาง
ก็ต้องขอบคุณที่ชวนมานะคะ อยากให้คนแบบว่ามาเฉลิมฉลองลอยกระทงกันเยอะๆค่ะเป็นวัฒนธรรมที่สวยงามมากๆจริง
ชุดวันนี้ก็สวยมากด้วย ชอบไหม
ๆชอบค่ะ
เห็นบอกว่าเกรงเลย
ถือว่าเป็นวันที่เรียบร้อยที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ <laughs> อืมจริงๆไม่ค่อยได้มีโอกาสลอยกระทงเพราะว่าทำงานค่ะก็ถือว่าเป็นปีนี้เป็นปีที่โชคดี
งั้นรบกวนท่านรัฐมนตรีฝากอีกทีครับผมฝากงานนี้ครับจะปีหน้าด้วยการ
ใช่ครับ ครับ ก็จริงๆจริง ๆ แล้วปีนี้ก็เป็นปีที่ดีนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบแล้วแล้วก็ปีหน้าอีกเป็นปีหน้าเป็นปีที่เราประกาศAmazing Thailand Grand Tourism and Sport Year นะครับถ้ามีโอกาสที่จะเชิญน้องๆที่เป็นศิลปิน ที่มีโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ เข้ามาร่วมช่วยกันส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยผมมั่นใจอย่างยิ่งครับว่าประเทศไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนนะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดี เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ เป็น host ที่ดีของนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นคนไทยก็ดี หรือว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศก็ดี ก็ขอความร่วมมือตรงนี้ด้วยครับ
ช่วงสิ้นปีก็มีงานแถลงเข้าดาวอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับช่วงปลายปีนี้
ใช่ครับมี ปลายปีนี้ยังมีอีกครับ มีThailand Winter Festival อีกนะครับ แล้วก็เรื่องของAmazing Thailand Marathon ด้วยนะครับ ในวันที่ 1 ธันวา ก็ปีนี้ก็พยายามอย่างยิ่งครับ ที่จะให้ตัวเลขมันถึงนะครับ แล้วก็ปีหน้าเราตั้งเป้าไว้พอสมควรอยู่ครับ
โอเคขอบคุณคร
ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับ
ับ
ขอบคุณค่ะ